สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้แก้วก็ กลับมาจาก ไปซื้อของซื้ออะไรมานะคะ ก็จะมา เห่อ ของที่ซื้อมาวันนี้คือ ก็เป็นคืออะไรนะ เขาเรียกว่า ครีมทาใต้ตาค่ะ คือแก้วนอนดึกมาหลายวันมาก ก็ตี 3ตี 4ทุกวันเลย ก็เลยไป ถอยเจ้าตัวนี้มา ก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรที่ไหนว่าใช้ดีอะไรยังไงนะคะ ก็ซื้อมาลองเพราะว่าราคาไม่แพงมาก ก็คือไปดู No 7 มาค่ะ No 7อะค่ะ ยี่ห้อ No 7 มา แต่ว่ามัน 450 มันแพงไปอะค่ะ คือแก้วคิดว่าตอนนี้มันแพงไป เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่อะนะคะ ก็เลย ไปวัดสันแล้วก็ไปหาไปเลือกดูก็ได้เจ้าตัวนี้มา Garnier Light Eye Roll-on นะคะ ก็ยังไม่เคยไปอ่านหรือว่าอะไรว่ามันดียังไงนะคะ ก็จะเอามาลองดู ว่ามันเป็นยังไงใช้ดีไหม เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่า ขอบตาดำมากและช้ำมากค่ะ ไม่รู้ว่า แค่นี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่า มันดำแล้วมันก็ช้ำมาก ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้จะใช้ดีไหมก็ เอา มาโชว์ก่อน ถ้าเป็นยังไงแล้วแก้วก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ ว่ามันใช้แล้วเป็นยังไงเปิดมาจะได้เป็นอย่างนี้ ก็แกะดูข้างในเลยแล้วก็ได้นะคะ แกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ คือตอนนี้ทนไม่ไหวคือจะเอาตังค์ไว้กินก็ ไม่ไหวขอซื้อหน่อย
ทำกาแฟให้แก้ว คุณครูคะ
แกะยาก
รับกาแฟด้วยไหมคะ ไม่ต้อง นี่มันบ้านฉัน ค่ะ
แกะยากมากเลยค่ะ
พี่รู้ว่าเมย์โกรธพี่นะ แต่พี่ไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเมย์ อย่างที่พี่บอกอะ พี่จำเป็นต้องปกปิดฐานะของตัวเองเพื่อความปลอดภัย
เอาละ ก็เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ข้างใน เปิดออกมา ก็จะมีฝาครอบนี้ไว้ ก็ดึงออกมาเลย เฮ้มันแค่นี้เอง
ที่จริงพี่ตั้งใจจะบอกเมย์อยู่แล้วจาก2
ลอง
วันนี้ แต่บังเอิญ
หัวมันก็เป็นลูกกลิ้งแบบนี้ นะคะ เขาก็คงให้ทำใต้ตา แต่ตอนนี้เปื้อนเครื่องสำอาง
แซนด์วิชให้กินนะ
ถ่ายอย่างนี้มั้งคะ เห็นไหมคะว่าตาแก้วช้ำมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมาบอกต่อว่ามันใช้ดียังไงนะคะ เอ้ย ใช้ดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดียังไงก็จะมาบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ บาย